สวัสดีครับ ผม PICz วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการผ่านด่านต่างๆ ในศึกแห่งผู้พิทักษ์กันนะครับ เริ่มจากทีมก่อน ผมแนะนำให้เพื่อนๆ สร้างทีมหลักแค่เพียง สาม ทีมก็เพียงพอนะครับ เนื่องจากท็อปปิ้งเรามีจำนวนจำกัด โดยทีมแรกผมจะใช้เป็นทีมหลักในการต่อสู้ระยะยาว จะประกอบไปด้วยแท้งหลัก ตัว damage แนะนำเป็นตัว damage หมู่นะครับ แล้วก็ตัว heal หนึ่งถึงสองตัวก็ได้แล้วแต่ โดยทีมนี้จะต้องใช้สมบัติเป็น แว่นตานกฮูกนะครับ ใช้ในการ heal สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการต่อสู้ระยะยาว การ heal ให้กับทีมนั้นสำคัญมาก ทีมที่สองจะเป็นทีม summon นะครับ ใช้สมบัติ summon โดยตัวหลักที่เป็น key สำคัญในทีมนี้ก็คือ ตัวฟักทองหรือปุ้มปุ้ยนะครับ เพราะ summon ของ summon อย่างปุ้มปุ้ยนั้นจะทำการลดค่าการ heal ให้กับศัตรู อีกทั้งทีมนี้จะมีตัว summon เป็นตัวช่วยแทงนะครับ ใช้เฉพาะในด่านที่ศัตรูมีการ heal ค่อนข้างรุนแรง หรือว่า มีความมีการโจมตีกับแท้งแถวหน้าค่อนข้างรุนแรงนะครับ จะสามารถใช้ตัว summon ออกมาป้องกันได้ ทำให้ลดภาระในการ heal ไป ทีมที่สามสำหรับผมจะใช้เป็นทีม critical นะครับ สมบัติก็จะเป็นเคียวคิ เราจะสังเกตว่า ทีมนี้จะมีสองตัวที่เป็นตัว damage หลักนะครับ และเป็น critical สูงทั้งคู่ก็คือ เยลลี่สวิสลี่นะครับ กับตัวชูครีมที่ปรับมาใหม่ โดยทีมนี้จะเน้นไปที่ความสามารถของเยลลี่สวิสลี่ในการสลายเกราะนะครับ เรียกว่าเป็นทีม critical สลายเกราะก็ได้ เพราะจะมีหลาย ๆ ด่านที่ศัตรูมีเกราะพลังชีวิตนะครับ ถ้าเราไม่ทำลายก่อน จะเสียเวลาในการสังหารนานมาก ทำให้ คุกกี้ในทีมนะครับ เสียพลังไปเยอะมากก่อนจะไปสู่ด่านต่อไป หลักๆก็จะเป็นสามทีมนี้นะครับ ส่วนสำหรับอีกสองทีมผมจะเพิ่มเป็นทีมตีไวนะครับ เอาไว้ต้องการ boost damage ระยะสั้นนะ กับอีกทีมหนึ่งอันนี้เป็นทีมเฉพาะกิจเลยก็คือทีมตีมังกรนะครับ ทุกอย่างจะเหมือน เหมือนกับการตีมังกรเลย เพราะจะมีอยู่ด่านหนึ่งรู้สึกว่าจะด่านหกมั้ง ที่ต้องตีกับมังกรนะครับ ซึ่งมังกรค่อนข้างตีรุนแรง ถ้าเราเสียเวลากับ wave นี้นานๆ จะทำให้คุกกี้เราเสียพลังไปเยอะนะครับ จึงให้เน้นค่าสังหารมังกรได้รวดเร็วที่สุดก็จะเป็นทีมนี้นะครับ ในส่วนของท็อปปิ้งก็ตามที่บอกนะครับสามทีมแรก ผมจะใช้ท็อปปิ้งหนักๆนะครับ เน้นออฟรองลดความเสียหาย ตัวแท้งจะเป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายนะครับ ส่วนตัว damage อื่นก็จะเป็นพวกท็อปปิ้งโจมตี หรือ cool time ตัว heal ก็จะเป็น cool time นะครับ ส่วนทีมที่สองก็ตามนี้เลย อ๋อเฉพาะของฟักทองนะครับ ให้ติดตัวความเสียหายไปด้วยเนื่องจาก น้องอ่อนแอมากนะครับโดนโจมตีไม่กี่ทีก็ตาย ต้องอึดๆไว้หน่อยเนื่องจากเป็นตัว key man ทีมที่สามนะครับ แทงก็จะเป็นลดความเสียหาย เนลลี่สวิตลี่ให้ไม่ติด critical มานะครับ ตัวนี้ cool time แล้วก็ชูครีมของผมใช้เป็น critical ห้าเม็ดอยู่นะครับ แล้วก็สองทีมสุดท้ายผมแทบไม่เหลือท็อปปิ้งให้ติดแล้วนะ ก็ใส่ใส่ไปให้มันให้มันครบๆไปนะครับ เพราะว่าใช้อยู่ไม่กี่ด่าน อันนี้ก็จะมีท็อปปิ้งติดมาบ้างจากทีมตีมังกรอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดทีมท็อปปิ้ง ตามที่บอกนะครับ หลักๆก็คือใช้แค่สามทีมหลักทีมแรก ก็สามารถผ่านไปได้ถึง wave ไกลๆได้แล้วส่วนอีกสองทีมก็ใช้เฉพาะกิจ เป็นทีมที่ไว้ทิ้งได้เลยนะครับ เอาละครับ ต่อไปผมจะไปตะลุยด่านให้ดูกัน โดยตัวผมจะไปติดอยู่ที่ด่านสามสิบสองนะ ในช่วงแรกที่เป็นด่านง่ายๆ ผมจะเร่ง speed ไปเลย แล้วจะไปโฟกัสกันที่ด่านสำคัญสำคัญนะครับ ว่าต้องสลับทีมยังไง ถึงจะผ่านไปได้ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย เวฟที่แปด บอสมังกรนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มีคนติดกันไหม แต่ถ้าใช้ทีมหลักเป็นตัวตีแล้วก็จะโดนมังกรตีจนลดเลือดเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ ให้ใช้เป็นทีมตีมังกรเฉพาะทีมนี้ได้เลย จะผ่านได้ค่อนข้างไวมาก จากนั้นให้เปลี่ยนกลับไปทีมหลักตรงนี้นะครับ แล้วลุยต่อได้เลย เวฟที่ สิบเอ็ด จะเป็นศัตรูที่มีโล่พลังชีวิตนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นทีม Critical สลายเกราะ จะสามารถผ่านด่านได้ง่าย เปลี่ยนกลับเป็นทีมหลักที่เว็บสิบสองซอสพริกนะครับ เว็บสิบสาม นกสองตัวข้างหลังมีโล่พลังชีวิตให้เปลี่ยนเป็นทีม critical สลายเกราะ ซึ่งตรงนี้ถ้าไม่สลายเกราะก่อนนกสองตัวข้างหลังจะยิงเราจนเลือดลดเยอะมากนะครับ และเปลี่ยนกลับเป็นทีมหลัก ตรงนี้จะเร่ง speed ยาวๆไปเลยนะครับ เพราะใช้แต่ทีมหลัก เว็บสิบเจ็ด ตัวธนูจะยิงแท้งแถวหน้าแรงมากนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นทีม summon เพื่อเอา summon มารับ damage แทน ตั้งแต่ wave นี้เป็นต้นไปศัตรูจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ และจะมีการเปลี่ยนทีมบ่อยมาก เว็บสิบแปด เขาว่ากันว่าสองตัวนี้มีสะท้อน damage ผมจึงใช้ตัว summon นะครับ เนื่องจากไม่โดนสะท้อนกลับมาโดนตัวหลักนั่นเอง เว็บสิบเก้า golem สองตัวข้างหลังมีโล่พลังชีวิตต้องใช้ทีมที่ได้ข้อสลายเกราะ แต่ว่า ตรงนี้ต้องให้บอสคุกกี้นักผจญภัยออก skill ใส่ทีมแรกให้ได้ซะก่อนนะครับ จึงจะทำการสลับทีม เพราะถ้าไม่อย่างนั้นหากคุกกี้ทวิสลี่โดนคุกกี้นักผจญภัยตึง skill ไว้ก่อนนะครับ จะทำให้ไม่สามารถออก skill สลายเกราะได้นั่นเอง ที่เหลือก็ชนะสบายๆแล้วครับ หลังจากเกราะสลาย เวฟยี่สิบอัลมอนด์จริงๆตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ แต่ผมใช้ซีม summon เผื่อไว้ก่อน จะได้ไม่โดนหมาแถวหน้ากัดแบบกระจาย damage และต่อกันที่เว็บที่ ยี่สิบเอ็ด เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนติดด่านนี้กันนะครับ ทีมพืชผักสวนครัว จริงๆทีมนี้ไม่มีอะไรเลยนะ มีดีแค่การฟื้นฟู ฉะนั้นจึงใช้ summon ปุ้มปุ้ยนะครับในการลดค่าการ heal ก็สามารถผ่านได้สบายๆนะครับ เว็บที่ ยี่สิบสอง กลับไปใช้ทีมหลักนะครับ เทคนิคหลักๆสำหรับศึกผู้พิทักษ์นะครับ ผมมองว่าคือการรักษาพลังชีวิตของคุกกี้ทุกทีมให้ได้มากที่สุด โดยการสลับทีมที่ชนะทางในแต่ละเว็บให้ดี ก็จะสามารถรักษาค่าพลังชีวิตไปได้ยาวๆนะครับ เว็บที่ ยี่สิบสาม S Latte ตรงนี้ใช้ทีมตีไวจะไวที่สุดนะครับ แต่เนื่องจากว่าเป็นทีมที่ผมแทบไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งมาเลย จึงค่อนข้างจะลำบากหน่อย เว็บที่ ยี่สิบสี่ ลูกเกด ตรงนี้เนื่องจากทีมตีไวผมเสียสมาชิกไปแล้วนะครับ เลยใช้ในการต่อเลือดให้กับทีมนี้ก่อน จากนั้นจึงเปลี่ยนกลับมาใช้ทีมตัวหลักนะครับ เว็บที่ ยี่สิบห้า จะใช้เป็นทีม summon เนื่องจากสี่ตัวนี้โจมตีแถวหน้ารุนแรงมาก เว็บที่ ยี่สิบหก นะครับ มีโล่พลังชีวิตทุกตัว ฉะนั้นต้องเป็นทีม critical สลายเกราะ เว็บที่ ยี่สิบเจ็ด โจมตีแถวหน้ารุนแรงนะครับ ใช้ทีม summon เว็บที่ ยี่สิบแปด จะสังเกตว่าศัตรูมีโล่พลังชีวิตนะครับ ให้สลับไปใช้ทีมคีสลายเกาะก่อน จากนั้นเปลี่ยนกลับเป็นทีมหลักเพื่อเก็บงาน เว็บที่ สิบเก้า ดอกกุหลาบ สาม ตัวข้างหลังโจมตีรุนแรงมากนะครับ ใช้ทีม summon เว็บที่ สามสิบ ตรงนี้ต้องเปลี่ยนทีมตีมังกรมาก่อนนะครับ เพื่อใช้ในการลดเลือดของศัตรูทีมนี้ เนื่องจากมีความสามารถ skill ในการสังหารตัวใดตัวหนึ่งของเราได้ไวมาก ซึ่งถ้าใช้ทีมหลักสู้เลยตั้งแต่แรกนะครับ จะทำให้เสียคุกกี้ไปเปล่าๆ จากนั้นเปลี่ยนทีมหลักมาเก็บงานได้เลย เว็บที่ สามสิบเอ็ด มีโล่พลังชีวิตนะครับ ให้เปลี่ยนทีมคีสลายเกาะมาทำการสลายเกาะให้เรียบร้อยก่อน จะบอกว่าเว็บที่ สามสิบเอ็ด นี้โหดมากนะครับ ต้องใช้ถึงสองทีมในการเก็บงาน ก็เลยแทบไม่เหลือตัวที่จะไปเก็บกับเว็บ สามสิบสอง แล้วนะครับ การต่อสู้ของผมก็จะยุติที่เว็บ สามสิบสอง นี้นะ ดูกันเพลินๆที่เหลือเลย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคพิชิตศึกแห่งผู้พิทักษ์เวฟที่หนึ่งจนถึงเวฟที่สามสิบเอ็ด วันนี้ผม PICz ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ